ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีแฟนคลับในช่องของลุงนายจัดให้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนหน่อไม้ฝรั่งนะครับพาเพื่อนๆพาพา เอฟ ซี ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะมาดู สวนหน่อไม้ฝรั่งนะครับช่วงนี้นะครับก็เพิ่งให้น้ำนะเดี๋ยวให้ดู ภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกัน นะช่วงนี้ก็แดดก็จะ ร้อนๆนิดๆนะครับเนาะก็เหมาะแก่การมาเดินอยู่กลางแดดนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวนะทุกคนนะอันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับเป็นสวนหน่อไม้ฝรั่ง ก็นะมาทักทายกับท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องท่านไหนที่กำลังนะครับอยากปลูกพืชเศรษฐกิจนะผมขอแนะนำเลยนะต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ให้ความ ให้รายได้นะครับกับพี่น้องเกษตรกรการปลูกการดูแลการบำรุงรักษานั้นก็ไม่ได้ยากนะขอให้เรามาศึกษานะซึ่งวันนี้นะผมก็มาที่สวนนะเพื่อมาหาความรู้นะครับแล้วก็มาเอาประสบการณ์